แมทตีรณีเปิดใจพูดชัดภาพหลุดควงหนุ่มเที่ยวใช่แฟนใหม่หรือไม่หลังชาวเน็ตจ,จับตาหลังเลิกไฮโซสงกรานเตชนรงค์จากกรณีแมทตีรณีมีภาพหลุดกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งหลังจากเลิกกับไฮโซสงกรานเตชนรงค์จนหลายคนสงสัยว่านี้ใช่หนุ่มใหม่ของสาวแมตหรือไม่ล่าสุดแมทตีรณีมาออกรายการแฉนอกจากเผยถึงอดีตหวานใจสงกรานเตชนรงค์ตอนนี้แมทไปเก็บของออกจากบ้านครอบครัวฝ่ายชายมาจะหมดแล้วส่วนร้านไอติมไม่ได้ไปยุ่งแล้ว กับคุณพ่อของอดีตหวานใจก็ยังไปสวัสดีบ้างคิดถึงก่อนจะเข้าออกก็มีขออนุญาตก่อนไม่ได้เข้าออกเหมือนเดิมสถานะตอนนี้โสดแต่ก็มีเป็นเพื่อนใหม่ๆเข้ามาเอาจริงๆในใจลึกๆยังมีความหวั่นเกรงอยู่แต่ไม่ใช่กลัวไม่กล้าคุยกับใครอีกเลยฉันครองโสดไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้ปิดตัวเองขนาดนั้นแต่เปิดเผยเหมือนที่ผ่านมาไหมก็ต้องยอมรับว่าไม่แล้วก็กลัวเลือกผิดแบบที่ผ่านมาด้วยส่วนภาพกับหนุ่มปริศนาที่หัวหินแมตตอบว่าก็เพื่อนๆกันมดดัง ผู้จัดการยิ้งแปลกๆไม่แปลกค่ะด้านน็อตวรริธพิธีกรก็พูดขึ้นว่าหัวอกเดียวกันเขาให้คําปรึกษากันมดดําถามน็อตเพื่อนมึงหรอกูว่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มดดําน็อตมึงเป็นกามเทพหลายคู่แล้วอันนี้ไม่เกี่ยวเขาเป็นเพื่อนกันเขาเหมือนคนหัวอกเดียวกันมีเรื่องให้คุยกันเยอะมีเรื่องปรึกษากันปรึกษาธุรกิจ